ไผเห็นรถคันนี้ก็ให้ฮู้ว่ารถพ่อใหญ่ระเด้อ คันแล่นนำก้นนำดากก็ให้อ่าน ขออวยพร ให้โยโย่ยิ่งยิ่งเทอญ คันสิแซงก็แซงโลด ระวังเด้อ ระวัง ระวังเด้อ โย ตัว Y ตัว O นี่โย แปลว่าย่อก็ได้ อ่านว่าย่อก็ได้ อ่านว่าโยก็ได้ อ่านว่าโยก็ได้ ให้มันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้โยโย่ยิ่งยิ่ง ภาษาอีสาน ให้เจริญยิ่งยิ่งเทอญ ภาษาไทย นี่ละ เขียนให้คนอ่าน คันอยากแซงก็แซงไปโลด บ่ได้ว่า คานไปจั่งเต่านี่ล่ะ ม้าเหล็ก ม้ามณีกาบ บ่ได้เหาะคือม้าของพระพุทธเจ้าเด้อ ม้าพ่อใหญ่ระแล่นบนถนน